ไอ้ตรงนั้นก็น่ากิน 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 ไอ้ตรงนั้นก็น่าเลีย ไอ้ตรงนั้นก็น่าเลีย แซ่บดีพี่น้อง เหมือนขึ้นสวรรค์ครับพี่น้อง อืม อ่ะ อืม
กรุณาอย่าดูตอนเที่ยงคืนครับ เดี๋ยวหิวนะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง แล้วเราสองคน ล้างท้องครับรอเลยครับตั้งแต่เช้าไม่ไม่กินด้วย จนถึงตอนนี้ สี่โมงเย็น ฝนตกโอ้โหพอดีเลย
อุ้ยน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เฮ้ย อุ้ย สวัสดีครับผมนะฮะ